ขณะที่แม่อัดคลิปอยู่นะคะ หน้าบ้านก็จะมีเด็กๆมาเล่นกันนะคะ เล่นกันหน้าบ้านเยอะแยะเลยนะคะ ทั้งผู้ปกครองแล้วก็ทั้งเด็ก ก็เลยจะต้องมีเสียงดังรบกวนนิดนึงนะคะ เป็นปกติค่ะในหมู่บ้านเนาะ พอเย็นๆปุ๊บก็จะมีเด็กๆกับผู้ปกครองมานั่งคุยเม้าท์มอยกันอย่างเงี้ยนะคะ แม่ก็อัดคลิปไปด้วย เลยให้ดูความเหลื่อมล้ำทางการหลับนอนนะคะ ของแมวพันธุ์นะคะ สำหรับฝรั่งเขาก็จะได้นอนโซฟาหลุยอย่างดีนะคะ สำหรับแมวไทยตัวดำๆล่ะ นั่นไงใครเห็นบ้าง ชัชชาตินะคะ ผู้แข็งแกร่งในปัตตภีของแม่ ดูท่านอนเขาเถอะค่ะ อ๋อ ชัชชาตินอนในนั้นเหรอคะลูก ชัชชาตินะคะ ก็นอนไม่ไกลจากพี่เขานั่นแหละค่ะ นอนในกล่องนะคะ ไม่ใช่ว่าแม่ให้น้องมานอนแบบนี้นะ แม่มีที่นอนให้น้องเหมือนกันนะคะ แต่น้องเลือกจะนอนแบบนี้นะคะ แม่ก็เลยเอาการหลับนอนให้เห็นกันนะคะ แล้วก็ เจ้าฝรั่งของทุกคนเขาก็อยากสบายนะ แม่ก็ไม่ได้ขังกรงนะคะ แต่ว่าตอนกลางคืนต้องจับขัง เพราะว่าแม่ก็หลับนะ แม่ก็ไม่รู้ว่าลูกไปซนไหนไปแหย่ใคร เพราะว่าแผลเนี่ย ก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะคะ แม่ก็ไม่อยากให้เขาได้รับการกระทบกระเทือน ขออนุญาตไอแป๊บนึงนะคะ ไอจริงขอโทษค่ะ อันนี้ไอจริงเลย ระคายคอเฉยๆค่ะ แต่ว่าไม่พูด ไม่พูดมันก็ยังไงอยู่เนาะ ก็เลยเอามาให้เห็นกัน ชาติชาติ หลบหน้า หลบหน้า เขาชอบแบบนั้นเนาะ ทำอะไรครับผม อ๋อ สำรวจอยู่เหรอครับ แม่ไม่ว่าหรอกลูก นอนเถอะ นอนเถอะ เด็กดีนะครับ นอนเถอะลูก นอนนะครับ สำหรับเถ้าแก่น้อยนะคะ เผื่อมีใครถามถึงน้องยังต้องฉีดยาแล้วก็ล้างแผลทุกวันนะคะ เป็นจำนวนทั้งหมด สิบสอง วันนะคะ วันนี้ก็ได้ หนึ่ง วันที่ล้างไปแล้วก็เหลืออีก สิบเอ็ด วันนะคะ ก็ยังต้องทำอยู่เนาะ เพราะว่าป้องกันแผลติดเชื้อด้วยนะคะ แล้วก็คุณหมอก็ฟังเสียงหัวใจด้วย แต่ตะกี้เนี่ย เอ่อ ก่อนหน้าที่ที่แม่จะอัดคลิปตัวนี้นะคะ น้องก็ได้ใส่เสื้อแล้วก็นั่งเฉยๆก่อนนะคะ ทำให้น้องรู้สึกสบายก่อน หมอถึงจะฟังเสียงหัวใจนะคะ เพราะว่าถ้าจะฟังเสียงหัวใจเลยเนี่ย น้องจะตื่นเต้นเพราะมีการต่อต้านอยู่นะคะ แม่ก็กล่อมน้อง ต้องต้องกอดน้องนะคะ กล่อมน้อง ให้น้องปกติที่สุด แล้วก็ให้หมอฟังเสียงหัวใจนะคะ ก็คือแม่ไม่สามารถที่จะถ่ายคลิปได้นะคะ เพราะว่าแม่จะให้น้องไปอยู่กับหมอเนี่ย หมอน้องก็จะต้องตื่นเต้นอยู่แล้วนะคะ พอน้องอยู่กับแม่ปุ๊บเนี่ย คุณหมอก็จะฟังเสียงหัวใจได้ เขาเรียกว่าได้ถนัดขึ้นนะคะ เพราะว่าน้องจะคลายความตื่นเต้นไป เพราะว่ามีแม่อยู่ นะคะ ก็เลยก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปจากการที่คุณหมอได้ฟังเสียงหัวใจไปนะคะ คุณหมอก็ เอ่อ เสียงหัวใจก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ อาจจะเรื่องที่น้องดื้อน้องดิ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะดีขึ้นนะคะ แต่วันนี้เสียงหัวใจไม่โอเคนะคะ เรียกว่าเต้นเร็ว เต้นเร็ว เต้นแรงกว่าปกตินะคะ คุณหมอที่ผ่าตัดก็ เอ่อ ยังไม่ให้กินยาโรคหัวใจนะคะ ให้พักยาโรคหัวใจไว้ก่อนนะคะ น่ารักสำหรับทุกคนใช่ไหมล่ะคะ แม่ก็รู้ว่าทุกคนรักฝรั่งนะคะ แม่เองก็รักเขามากเช่นกัน ก็ดูเอาเถอะความน่ารักของเขามันเป็นอย่างเงี้ย เราจะไม่ให้ใครรักได้ยังไง อืม สาวน้อยร้อยช่างของแม่ข้าวหอม วิ่งมาดูกับเขามั่ง เธอเธอเธอแบ่งฉันนอนบ้างสิ <laughs> ข้าวหอม อ่ะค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 ่ะ เดินตัดหน้าไปเลยค่ะ เห็นแล้วนะคะ ทุกคนเห็นข้าวหอมแล้วเนาะ น่ารักไหมคะ คลิปสั้นๆนะคะ แม่ก็เลยเอามาให้ดูกันว่าฝรั่งกับ ชัชชาตินอนนะคะ ข้าวหอมจะเข้ากล้องด้วยไหมลูก ดูข้าวหอม แม่สาวในตาสีฟ้าของแม่ วิ่งเล่นค่ะ เล่นคนเดียวก็ได้ ไปนั่งกับฝรั่งเนี่ย ไปนั่งกับฝรั่ง เขาจะได้รู้ว่าสาวไทยสวยแค่ไหนลูก ดมเขา ดมเขา อยากรู้เขานอนทำอะไรยังไง ดมเขา จะดมเสื้อดมยาที่หมอทำให้อะนะคะ ดมใหญ่เลย ข้าวหอมก็เป็นแค่นี้ละค่ะ นี่คือข้าวหอม ไปดูชัชชาติสิ เห็นเห็นชัชชาติไหม เห็นชัชชาติไหม ตอนแรกไม่เห็น พอคงได้กลิ่นนะคะ คงได้กลิ่นชัชชาติ เดินไปดูเขาเดินไปแล้ว แม่ก็จบคลิปที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าเขานอนแล้ว ก็ได้พักผ่อนนะคะ แม่ก็ไม่ได้อยากกวนเขา เผื่อแม่พูดอะไรแล้วเขาตื่นไง แล้วก็จะงองแงให้แม่อุ้ม ตัวก็ใหญ่นะ แล้วแม่ก็หนักด้วยนะคะ ให้ได้ชื่นใจ เอฟ ซี กันแล้วนะคะ ชัชชาติก็หลับ อ่ะ ชัชชาติอีกนิดนึง เพราะตัวดำๆมองไม่เห็นท่านอน เห็นชัชชาติไหมคะทุกคน เห็นแล้วนะคะ เด็กๆนอนแล้ว แม่ก็เลยถ่ายคลิปมาให้ดูกันนะคะ